มีผู้คนที่มาชมดวงอาทิตย์แรก จากผาชะนะได อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ
โอ้กินส้มตำเมื่อเช้านี่ ออกทีเลย ตี 3เข้าทีเช้าเข้าอีกที
เอารีบมาตายรีบมาตายตรงนี้
ยังมีกลิ่นอยู่เลย
พี่เราบนมาตายตรงนี้สักทีแล้ว
เดี๋ยวกำลังบันทึกเป็นวิดีโออยู่
ฮะ
ให้มันโยน
บันทึกเป็นวิดีโออยู่ครับ
ไม่หรอกจะเห็นปลาติดมั้ง ไม่เกี่ยวเราเอาแต่ปลาติดนี่
ยิงไกลกดให้หน่อยยิงไกลเอาผ้าที่กด
ตอนมันจะไปได้ยังไงตอนที่อยู่นี่คนอยู่อ๋อแล้วนี่นะ
เอาแล้วครับ ครบรอบแล้วครับ
พี่เดชมาใส่พวกแว่นตาดำมา ไปของเรา กระชิบใจ สวยแล้ว เดี๋ยวก็ไปเช่าลุงทัศน์ใน
สองสามคน
ไม่เป็นไร
เราโชคไม่ดีไว้ไม่มีหมอก
เราตามฝรั่งคือถ้ามีหมอกมันก็ไม่สวย
ไม่มันจะมีหมอกขึ้นมา
หมอกไอ้ ทะเลหมอก
ครับ
หมู่บ้านปากลา
ครับ
คือเป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่พระเทพท่านมาตั้งโรงเรียนเป็นโรงเรียนของตชดให้ตชดสอน
แล้วมาไง
พระเทพท่านจะลงที่ โพไซ แล้วล่องเรือลงมาตามแม่น้ำโขงลงมาก็มาขึ้นที่ปากลา แล้วก็ มาพักเที่ยงที่นี่แล้วก็จะต่อล่องเรือต่อไปขึ้น ที่ทุ่งนาเมือง ที่น้ำตกแสงจันทร์อ่ะ
โอ้
ขึ้นตรงนั้นแล้วก็นั่งรถ เข้าอุบล ขึ้นเครื่องที่อุบลแล้วกลับกรุงเทพ
ครับขอบคุณครับ อ๋อครับ นี่คือบริเวณของผาชะนะไดที่อยู่ด้านตะวันตก โอ้ด้านนี้มุมนี้สวยมากเลย ที่คนก็ไม่สนใจจะดูเลยแหละ เขาจะดูดวงอาทิตย์อย่างเดียว เนี่ยเรากำลังไปทางทิศเหนือฮะกำลัง ด้านตะวันออก แต่ว่าตอนนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงซะแล้ว
รองรับ